แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่
ใช่ก็เขาก็ชอบแหละเพราะว่าละครมันทำให้ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์เรื่อยๆเลย
เออ คน
ก็เชียร์ก็ดีครับ
เออ
แล้วพี่โป๊ปว่ายังไงอะคะ
แล้วคนจะเชียร์
เออ
มันขึ้นไหม
ขึ้นไหมพี่
ก็มีคิดบ้างไหมคนเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้อง
ล่ะคะคือก่อน
รู้หรือเปล่าว่าน้องโสด
พลังโสดก็โสดเหมือนกันโป๊ปก็โสดอะไรเงี้ย
<laughs>
อ้าว
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็วนะ
ไม่
พี่โป๊ปรู้ไหมก่อน
<laughs> คือผมมาเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันนี้รู้เพราะว่าอยู่ในกอง
ว่าน้องโสด
<laughs> คือข่าวใหญ่ข่าวดังมากผมก็ยังช็อกอยู่เลยเหมือนกันตอนที่น้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ นะก็ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจหรอกก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเบลเลยไม่ว่าเบลจะแบบ คุยหรือว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เบลโสดแล้วพี่โป๊ปโสดไหมคะ
โสดครับโสด
เออนั่นแหละ
โสดครับผม
ยิ่งลุ้นเลยไงพี่โป๊ป
เออ
นะ
แฟนๆก็ยิ่งลุ้นโปเบลล่า
คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะ
อ่า
จริงๆผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะ ลองคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เจอกันที่กองบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเจอกันทุกวันก็ไม่เคยคุย
ทำไมปล่อยให้ตัวเองโสด
เรารู้จักกับเบลมา 6-7 ปีแล้วมันเป็นพี่น้องกันแบบที่สนิทกันไปแล้วอะคุยกันแบบแซวกันแหย่กัน
อ่า คือ ความรู้สึกคือเป็นพี่น้องเลย
ใช่ครับเป็นพี่
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่มี มีไหม
ก็อนาคตมันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
แล้ว 2 ปีที่
มองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
เป็นมองเป็นตัวละครเลยจริงๆ
สอง
ละครเรื่องอะไร
สองปีที่
เป็นเกสรเป็นน้องเกสร
สอง ปีที่พักผ่อนไม่เปิดใจความรักอะไรเลย
เปิดใจแต่มันไม่เจอไงเพราะทุกคนก็อยู่แต่บ้านอยู่กับโควิดกันผมก็ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน
พี่โป๊ปปล่อยให้ตัวเองโสดนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆ ใช่คือตั้งแต่ บุพเพ ออนมาจนก็คือ3 ปีแล้วอะแล้วมาเข้าโควิดพอดีก็ไม่มีเลย
อ่า
แสดงว่าก่อนหน้านั้น
ก็คือแบบ ก่อนหน้านั้นก็มีคนคุยที่เคยบอกก็มีคนคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้คบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอย่างที่เคยบอกไปเมื่อ
มีคุยบ้าง
เปิดรับสมัครไหมคะ
6-7 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วนานแล้ว
เปิดรับสมัครไหมคะพี่โป๊ป
เปิดวาร์ป
เออ
เราพร้อม
ทำไมอ่ะ
เปิดวาร์ป
เราพร้อมจะมีความรักไหมล่ะ
ไม่เอามันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะมาเปิดรับสมัครเรื่องความรักกันเข้าใจไหมเราก็ไอ้เรื่องนี้มันต้องเจอใช่ไหมมันจะมาสมัคร
ยิ้มนี่คืออะไรเนี่ย
จริงๆแล้วแอบแบบเล็งใครในใจไว้ไหมแบบเป็นต่อให้ยังไม่ได้เริ่มคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
กันไม่ได้ เหรอ มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ถ้ามีก็ต้องเริ่มจีบไงโป๊
<laughs> มันก็มี ไม่จีบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆก็เราก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้น่ารักใช่ไหม
อ้าวแต่เลงไว้อย่างนี้เราถ้าแบบมองไกลๆเราก็
ทำไม อ่ะ เล็งไว้คนอื่นก็มาเอาไปนะ
เออ
ไม่เป็นไร <laughs> คือถ้าคนเรามันจะได้เจอกันมันก็คงได้เจอกันแหละครับประมาณนั้น
เชื่อในพรหมลิขิต
เดี๋ยวนะครับ
ก็คิดไม่คำว่าพรหมลิขิตมันคือแบบ ถ้าพูดถึงว่าทำร่วมกันมาก็ต้องได้ร่วมบุญร่วมกรรมกันไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเชื่อ แต่คำว่าพรหมลิขิตมันหมายถึงอย่างนี้ก็เชื่อ อา
บอกชื่อได้ไปได้ไหมคะว่าใคร
อ๋อไม่น้องเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเออ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ด้วย
คนในหรือนอกวงการค่ะเอาแต่ว่าเนี่ยไล่ไปเยอะแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่
ไม่รู้จำไม่ได้
อา
โอ้
ไปเจอเขาได้ยังไงไม่เห็นเขาได้ยังไง
ไม่ได้เจอก็แบบว่าสเปกไงถามว่าชอบแบบไหนเราก็มีใน
อา ใน
follow IG
สเป
ใจ
เขาบ้างคะ
กเราไม่เคยเลย follow ใคร
สเปกเปลี่ยนเลยไหมโป๊ปมาถึงตอนนี้แล้ว
ไม่เคยโทรใคร
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนก็ยังชอบรุ่นน้องอยู่ดีเออก็ยังชอบรุ่นน้องชอบคนน่ารักชอบแบบ
ดูน่ารัก
ผู้หญิงที่น่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเหมือนเดิมอะครับ แต่ตอนนี้ก็อายุแบบเราก็ยังมีอายุที่แบบน้อยอยู่เพิ่ง20ปลายๆไงมันก็เลย
อา
อะไรนะ
เออแต่ 20 อายุ20 ปลายๆ
อายุ 20 ปลายๆก็เลย
ยังที่เหลือฝากไว้หน่อย
มันก็ยังมีเวลาอีกเยอะใช่
อา อา อา
อืม
แต่หน้าเด็กจริงอะเออดูแลตัวเองยังไงอะ
ดูแลตัวเองยังไงอะเหรอก็ มันก็ไม่รู้สิผมก็ไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ไม่เที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยมั้ง ก็เลย
สตาร์
กินอาหารก็ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เลยยังทรงได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ
สตาร์ฟไว้เลยนะ
สตาร์ฟไหม
เออ4-5ปีนี้เดี๋ยวหน้าไม่เปลี่ยน
เหรอ ก็ ประมาณนี้แหละแต่เราก็คิดว่าเราก็โตขึ้นเยอะแล้วแหละครับเพราะว่าเราก็ห่างหายแล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับเลยร่วม2ปีครับ อะฮะก็เลย
2 ปีที่ผ่านมา
อืม
หายไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไม่ทำอะไรเลยก็ อยู่บ้านบ้างก็เขาบางทีช่วงระบาดหนักเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จนเขาได้เริ่มแบบ ให้ออกไปทำงานได้ใช่ไหมเราก็ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตอนซีซันสุดท้ายก็ติดมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าจะรอด
ติดต่อมาบ้างเลยเหรอครับพี่โป๊ป
มีครับแต่ว่า ช่วงหลังๆนะก่อนเนี้ยก็จะมีแต่ว่าเผอิญว่าอาจจะติดชนกับละครที่ถ่ายก็เลยไม่ได้ไปออกครับ
หลายคนแบบช่วงก่อนหน้านี้คือแฟนคลับตามหาพี่โป๊ปบ่อยครั้งมากเลยนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าพออยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ลงอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะก็อยู่บ้านจริงๆแล้วก็
ประกาศตามหา
มีไปตีกอล์ฟบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบเหมือนในงานวงการบันเทิงเท่าไร
เหมือนไม่ค่อยได้อัพโซเชียลด้วยแฟนก็เลยบอกว่าเหมือนลืม
ใช่
password หรือเปล่า
ก็ไม่พอดีตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็เลยลืม
ได้ส่องโซเชียลบ้างไหมคะ
<chuckles> ดูครับก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆครับก็ดูบ้าง
ได้เห็นใช่ไหมคะที่แฟนๆตามหาว่าพี่โป๊ปไปไหน
อ๋อไม่เห็นว่าตามไปไหนแต่ว่าเวลาเราลงรูปแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมาแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นประมาณนั้น <chuckles> ก็ยิ้มผมก็ตลกดีอ๋อเหรอครับอ๋ออยู่ในถ้ำใช่ไหม
พอเขาแซวว่าพี่โป๊ปแบบอยู่ในถ้ำ เขาบอกว่าแบบเอ้ย เออ
ก็เขาก็คงอยากแบบคือผมเป็นคนไม่ค่อยลง IG บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่น IG มาตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบลงมาทุกแบบแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เออลงมาทุกแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ลง IG เท่าไรจนแบบพอลงทีเขาก็อาจจะ แซวเราอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยทางช่องทางไหน
ไม่เลย2ปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันวันเนี้ยครับก็
มันตื้นตันไหมพี่โป๊ปเจอออกมาแล้วยังเจอแบบ
โอ๊ยดีใจก็รู้สึกเมื่อกี้เดินมาก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะก็พอเห็นแล้วก็ เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่เขายังรอต้อนรับเราแล้วก็อยากเห็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่
ยอดในไอจี3 ล้านกว่าคนไม่ลดลงไปเลยนะ
อะไรนะครับไม่ลด
ยอด follow ในไอจี3 ล้านกว่าไม่ลดลงไปเลยนะ
อ๋อไม่ได้ลดครับเพราะไปซื้อเพิ่มครับ ไม่ใช่
<laughs> จริงๆเรารู้สึกยังไงในขณะที่เรา6 เดือนลงไปแค่6รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนแบบว่า3
อือฮึ ก็
ล้านกว่าคนที่ยังแบบว่ายังกอดยังเป็นแฟนคลับเราอย่างเหนียวแน่น
ผมก็ รู้สึกว่า ดีใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ขนาดเราไม่ค่อยได้ลง IG เท่าไรแต่คนก็ยังรอก็ยังไม่ได้ unfollow อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ พยายามจะลงแหละรูปอะไรที่มันพิเศษก็พยายามลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถึงแม้
หายไปอีกไหม คือ งานนี้แล้วจะหายไปอีก2 ปีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีพรหมลิขิตต่อก็คงยังไม่หายแต่ถ้าไม่มีละครก็อาจจะหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนอกสื่อ แล้วคือตอนนี้มีไหมคะนอกจากพรหมลิขิตแล้ว
ก็มีติดต่อเข้ามา2-3เรื่องครับแต่ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า
แต่
อาจจะแบบไปอยู่ป่าสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
พูดจริงเหรอ พูดจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
เคยมีความคิดไหมว่าแบบเอ้ยเนี่ยช่วง
ไม่หรอกก็
ว่างๆแบบนี้
ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ไปกับที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปป่า
ไปสงบจิตสงบใจบ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
เดี๋ยวนะพี่โป๊ปมีเรื่องวาวุ่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไปดูไปฝึกจิตไงไปฝึกจิตให้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แต่ว่าคือมันคือเราบอกว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแต่ก็มีข่าวว่าเราไปอยุธยาอะไรมากับ
ไปอะไรนะ
ไปอยุธยา
อยุธยาไม่ได้ไปเลย
เคยเห็น
แต่ไม่
ไม่เคยไปเลย
ข่าวไหมคะที่เขาบอกว่าแบบควงเบลไปอยุธยาไปอะไรอย่างงี้
มีข่าวว่าไปกับเบล
เอาจริงนะไม่รู้เรื่องไม่เห็นข่าวจริงๆไม่เห็นข่าวเรื่องนี้จริง
อืม
โทรศัพท์มาดู
ๆไม่อยู่บ้านคือแบบ ไม่ได้ดูข่าวเลยจริงๆจริง
ผม
พี่โป๊ปตอน
ไม่ได้ดูอ่านข่าวเลยเหรอไม่
ไม่รู้เลยจริงๆเอาจริงๆไม่รู้เลยจนแบบ จนพี่เนี่ยมาพูดเนี่ยแหละถึงรู้
อ่า
ก็เลยงงว่าอยุธยา
ไม่ได้แบบ
ไม่เคยไปอยุธยาเลย
เออ
สักพักแล้วนานแล้วอะครับ
ตอนที่มีข่าวหลายคนก็เขาก็แบบ
ก็กิ๊กกันอะไรเงี้ยแอบลุ้นแอบลุ้น
นะ
แอบลุ้นว่าเป็น
แอบดีใจว่า
อ่า เขาจะมีความรู้สึกจิ้นกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วยังความจิ้
แล้วยิ่ง
อ๋อ
นยังไม่จางหาย
โสดด้วยเลย
อ๋อไปกับเบลเหรอครับ
เออ
ไม่ได้ไปกับเบลเลย
ไปกับใคร
เจอกับเบลที่กองอย่างเดียวเลยครับอืม
อ่า